สวัสดีค่ะพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family วันนี้นะคะเรานะคะจะมารีวิวอะไรกันคะน้องผักกาดรีวิวของที่เราซื้อมาจากโลตัสค่ะวันนี้นะคะเราจะเอามาใส่ตู้เย็นอันใหม่ของเรา
ใช่ EP
ตู้เย็นที่เราซื้อมานะคะ
ที่สองแล้วนะคะ
วันนี้เราจะเอามาใส่ตู้เย็นของเรานะคะเดี๋ยวเราจะมา
EP ที่สองแล้ว
รีวิว เดี๋ยวเราจะมารีวิวก่อนเลยนะคะว่า
EP ที่สองแล้วเอาของเข้าตู้เย็นเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ
เราจะมา รีวิวเลยนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างไปยกของไปอยู่นานของ
แป๊บหนึ่งนะคะ
แม่หนูเอาเข้าไปในตู้เย็นก่อนนะคะเพราะว่ากลัวช็อกโกแลตละลายเดี๋ยวเราจะเอาเกี๊ยวกุ้งออกมาด้วยค่ะเดี๋ยวเรามารีวิวทีละอย่างกันเลยนะคะเยอะมากเลยนะคะไม่อยากจะให้ดูยาวไหมคะยาวไหมคะเพื่อนๆยาวมาก ดูค่ะ ยาวจริงๆค่ะแค่นี้นะคะยาวมากเลยค่ะทั้งหมด 3,000 เหรอ
3,000 กว่าบาท
3,416 บาท 25 สตางค์เย้
เพื่อนหนูจอดจนหลอดนมเปรี้ยวหักเลย
นี่ค่ะอย่างแรกนะคะคืออะไรอ่ะมันคืออะไรเหรอ
ขนมปังปัง
ขนมปังไส้ผลไม้ต่างๆนะคะ fruity cake มันคือ fruity cake ค่ะชิ้นละ59 บาทตกไปแล้วค่ะ59 บาท ทิชชู่ค่ะกี่บาทคะไม่รู้
65 บาทเอาใส่เลยเอาใส่เลยมีอะไรตู้เย็น
ทิชชู่65 บาท
เอาอันที่จะใส่ตู้เย็นได้
เดี๋ยวเราจะไปเอาใส่ตู้เย็นกันเลยค่ะมา
ตู้เย็นที่เราซื้อมาใหม่ครับ
ใช่ค่ะ
รุ่น Mitsubishi Inverter นะครับรุ่นนี้นะครับ MRFC31EP-BR นะครับ
ดูกล้อง ปากกามาเอาเขาของเข้าตู้เย็น
รุ่นนี้ 10.2 คิวนะครับในราคา 1,590 บาทนะครับ
วันนี้ยังไม่มีอะไรเข้าตู้เย็นนะคะมีแค่น้ำเปล่าไปก่อนนะคะแล้วก็ได้ไปซื้อน้ำเปล่ามาด้วยเดี๋ยวเราเอาเข้า
EP ที่แล้วเราก็ใส่แล้วแหละแต่มันไม่มีอะไร
ใช่ แต่ว่ามันไม่มีอะไรเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเอาช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตใส่ครับ
ช็อกโกแลต ใช่ ต่อไปนะคะก็จะเป็นช็อกโกแลตเหมือนเดิมค่ะ
M&M ช็อกโกแลตนะครับอันนั้นช็อกโกแลตคิทแคท
ใช่ค่ะ
อันนี้ M&M
อันนี้อะไรคะเนี่ยคุกกี้มันใส่
คุกกี้
ตู้เย็นได้ไหมคะ
กูสไทม์คลาสสิก
ใช่ค่ะมันอร่อยมากเลยแม่บอก
เอาใส่ตู้เย็นได้นะครับ
เอาใส่ช่องไหน
แต่ว่าอันไหนมันไม่ต้องใส่ก็ได้ เอาตัวที่จะต้องใส่เร็วๆนี่เกี๊ยวกุ้ง
โอเคเกี๊ยวกุ้งค่ะ เกี๊ยวกุ้งค่ะต้องตุนไว้นะคะ
หันหน้ามาทางนี้ด้วยเกี๊ยวกุ้ง
หนูเข้าห้องน้ำแล้วนะคะบ๊ายบาย
เกี๊ยวกุ้งค่ะ 4 อันค่ะ ต้องตุนไว้ค่ะ ถ้าไม่ตุนไว้ออกไม่ได้นะคะ โควิด -19 ค่ะ
ช่วงนี้โควิด -19 นะครับต้อง
กำลังระบาดเยอะ
ตุนอาหารไว้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ได้ออกไปบ่อยๆ เราก็ซื้อมาเก็บไว้เป็นประมาณครึ่งเดือนหรือว่าเดือนหนึ่งนะครับนี่นะครับ
โอเค แอปเปิลค่ะ
แอปเปิลนะครับแอปเปิล
ใส่ช่องไหนดีเนี่ย
ช่องแช่ผักก็ได้ครับข้างล่างก็ได้
ช่องแช่ผักมันเต็มค่ะเพื่อนๆ
เอาไว้ข้างล่างนะถ้างั้น เออช่องนั้นแหละ
ต่อไปอันไหนใส่อีกนะ น้ำโอชิค่ะ
โออิชิ
โออิชิค่ะใส่ช่องเล็กได้ไหมเนี่ย
ช่องเล็กก็ได้
ใส่ได้อยู่ ใส่ได้อยู่นะคะมันเปลืองที่นะ เราต้องเอาอันนี้ใส่มันเปลืองที่มันเปลืองที่
เอาเป๊ปซี่
มันใส่ได้นะติดเพื่อนๆแต่ว่าเราต้อง
นอน
มันนอนได้เหรอคะเพื่อนๆเราต้องเอาอันนี้ค่ะ
นอนได้หมดเลยครับ
โอเคค่ะเราแช่แค่1 ขวดก่อนนะคะเพราะว่า มันเยอะเกินไปเนาะ
มันเยอะเกินไป เอาอันที่มันต้องแช่ในตู้เย็นใส่เข้าไปนะครับ
เพราะว่าถ้าเอาขนมเข้าไปนะคะ
กะทิก็ได้เนี่ยเอากะทิใส่เข้าไป
มันจะ กะทิหรอมันใส่ได้ไหม กะทิค่ะ
กะทิเราจะเอาไว้ทำหวานเย็นนะครับ
ทำหวานเย็นเพื่อนๆไปติดตามหวานเย็นของหนูได้นะคะ
เรายังไม่ลงคลิปหวานเย็นแต่เราจะลง
ต่อไปนี่ค่ะโอวัลติน
สมาร์ทรุ่นสมาร์ท
อะไร อันนี้คืออะไร
อันนี้ก็คือ ผัดอะไรนะเครื่อง ผัดนะครับ ก็คือผงผัดนั่นแหละ ผงผัดทอดแกงต้มหมักยำคล้ายๆกับรสดีแต่ว่าเราจะใช้กับผัดนะ
อ๋อโอเค
เอาไว้ผัดนะ เอาไว้ข้างนอกตัวนี้ไม่ต้องใส่ตู้เย็นหรอกนะครับ
อันนี้ใส่ไหมคะ
เอาใส่ก็ได้นะ
ใส่ค่ะเราจะเอาใส่
มันมีอันที่ต้องใส่ตู้เย็นก็คือพวก นี้แหละ
เอ็มร้อย
ส่วนพวกที่เหลือนี่ไม่ต้องใส่ตู้เย็นก็ได้นะ
ใส่ เอ็มร้อย มันมีต่างระดับด้วยนะคะอันนี้อะไรเนี่ย
นมทำไมพ่อหยิบมาสองอันทำไมมันไซส์คนละไซส์
ไม่รู้
นมคาร์เนชั่น
ต่างกันอย่างรีบลับ
ทำให้มีรสทำให้มีกลิ่นหอมนะครับเพราะว่า
โอเคค่ะอย่างต่อไปนะคะที่เราจะไม่ได้ใส่ตู้เย็น นะ <laughs> คะ
อันนี้ใส่ด้วยเนี่ยเอาน้ำจิ้มชาบูชาบี ใส่เข้าไปตรงช่องขนมนะ
โอเคค่ะ อะไรอีกเดี๋ยวที่ใส่ได้ โอ้ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วนะคะ
ถ้าไม่มีก็ปิดซะครับปิดให้เรียบร้อยเพราะว่ามันจะได้ไม่เปลืองไฟนะครับ
ของทุกอย่างนะคะรวมกองกันแล้วค่ะ
ที่เหลือเราเอาเก็บไว้ข้างนอกครับนี่มีนมมีอะไรพวกนมมีขนมนะครับ
เดี๋ยว นมแอลิน
มีน้ำปลา มีน้ำมันมีขนมไอ้บิสชินพวกบิสชินโอนตินนะครับ
หนูชอบรสนี้ค่ะ
บิสชินรสมะพร้าวรสสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
รสกาแฟ
มีรสกาแฟด้วยมีคุกกี้ด้วยค่ะเพื่อนๆคุกกี้เต็มเลย
นะครับ ก็มีหลายอย่างอยู่
มีทิชชู่ด้วยค่ะเพื่อนๆกินได้ด้วยนะคะทิชชู่ค่ะ
นะ
สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้หนูด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ